สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรานะคะ มีรถไถฟอร์ดนะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อม อุปกรณ์นะคะ ตัวนี้เป็นรถไถฟอร์ด3930นะคะคานหน้าของคาราโร่นะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 350,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0929422503 นะคะ หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรามีบริการจัดส่งนะคะ บริการจัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะคะสำหรับรถไถนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับใบด้านหน้าผาน6นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ใช้งานได้ทุกระบบเลยนะคะ หากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่ 0929422503 หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะ จดจัดส่งได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่อง Facebook นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ